สวัสดีครับพบกับจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผม นี่ครับ มาถึง คลินิกแล้วนะครับที่คุณหมอนะครับผม นี่มาเรามารับน้องบุญรอดกันครับ พอถึงที่จอดรถพอดีนะครับผม คุณหมอคอยพอดีป้านางนัดคุณหมอได้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม นู่นเห็นน้องบุญรอดแล้วใส่ลำโพงด้วย เย็นๆมาป้านาง นี่ โรงพยาบาลสัตว์สำบายนะครับผมนะ เห็นน้องบุญรอดแล้ว ครับผม โอ้ย
เดี๋ยวนะ ของหมา
อ๋อนี่ตักทายกับเจ้าถิ่น
อาหารน้องหมา
นี่
อาหาร น้องแมว
บุญรอด บุญรอดจำได้ไหมเนี่ยฮะจำได้ไหมเนี่ยฮะจำได้ไหมเนี่ยฮะ
แมวรสปลาทู
จำได้ยัง ฮะจำได้ยังจำได้ยัง ฮะ
20
น้องจำได้ยัง ฮะ
เอาอาหารหมาไอ้ 200เราไม่มีแล้วเหรอ
ได้ยินไหมเนี่ย ฮะ ฮะ
ไหนอะ
ได้ยินไหมเนี่ย ฮะ ไหนดูตายก้างดิ
อ๋อ
โอ้
อันนี้ก็หมา
เอาใส่รองเท้า
ได้
ใส่เข้ามาเลยค่ะ
ไม่ว่า
น้องบุญรอดเม็ดเลือดแดงขึ้นแล้วนะ
เม็ดเลือดแดงขึ้นแล้ว
เยอะยังครับคุณหมอสวัสดีครับคุณหมอ
วันนี้ค่ะ
อ้วนเลยนะ
สวัสดีครับ
อ้วนเลย
20แล้ว
26
26ปกติเท่าไหร่ครับ
25.8แล้วรอบที่แล้ว
ปก
6.4
อ๋อ
ปกติ37ขึ้น
ปกติของน้องหมาทั่วไปอะเนาะ
ค่ะ37ขึ้นนะคะแล้วก็เม็ดเลือดขาวในเวลาตรวจเลือดอะมันยังสูงอยู่เพราะว่า
อ๋อ
คือในร่างกายเขามันยังมีกระบวนการอักเสบอยู่แล้วก็ผลิตแต่เราดูภายนอกเขาโอเคแข็งแรงส่วนเรื่องตาข้างขวามองเห็นเป็นปกติแล้วมีการตอบสนองต่อแสงเวลาเราส่องไฟฉายอะค่ะมันจะหดขยายตามขนาดแสงที่รับ
อือฮึ เดี๋ยว น้องมาเร็วมา
รูรับแสงเข้าออกอะ
มาเร็วมา
ส่วนฝั่งขวาที่
ไม่คุ้นแล้วไม่คุ้นแล้วเพราะเขาไม่ได้อยู่กับเราแล้วก็ได้กลิ่นแล้วก็ได้กลิ่นพี่ๆแล้วเออ
เวลา หันหน้าเข้าหาเราฝั่งซ้าย ที่ขุ่นๆอ่ะมันจะเป็นเขาเรียกว่าสกาคือแผลเป็น
ฮะ กลับบ้านไหมเนี่ยอะ กลับบ้านไหมเนี่ยอะ
ด้านหน้าตรงม่านตาค่ะ
อะกลับบ้านไหมเนี่ย
เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆหายเพราะว่าเท่าที่ดูอ่ะมันเริ่มกลับมามองเห็นเป็นเยื่อใสๆ
หืม กลับบ้านไหมเนี่ยอะ กลับบ้านไหมเนี่ย บ้านน้องก็เสร็จแล้วนะ
ส่วนการรับตอบสนองรับแสง
ติดแผงโซลาร์เซลล์ให้ด้วยอะ
ขยายเหมือนอีกข้างนึงอ่ะจะยังตรวจไม่รู้เพราะว่า
หืม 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 หืม
ข้างนั้นน่ะหมอยัง หยอดยาขยายม่านตาไว้อยู่ เพื่อรักษาพวก
นี่นี่กลับบ้านไหม
ยูเวียติค่ะพวกแพ้แสง
กลับบ้านไหม กลับบ้านไหมกลับบ้านไหม
ดังนั้นมันก็เลยแบบว่าเวลาเราส่องไฟไปมันยังไม่เห็นว่ามันหดหรือขยาย
เจ้าถิ่นก็ไม่เก๊อะ
เพราะว่ามันยังมีฤทธิ์ของยา
เก๊ไหมเก๊ใส่ไหม
ไม่เอาเดี๋ยวมารีตีนะ
ที่เรารักษากันอยู่
เออเดี๋ยวมาลีจัดการมานี่มา
ค่ะ ตอนนี้หมอไม่ได้หยอดยาขยายม่านตาแล้ว
มารีหนีน้อง
มาลีไม่ค่อยพูดนะแต่ดุนะ
เพราะว่ามัน นอกนั้นก็
มาเดี๋ยวมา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 
เดี๋ยวหยอดไปเรื่อยๆตาเขาจะค่อยๆจางลงเหมือนเรารักษาแผลเป็นนั่นแหละมันก็จะค่อยๆจางลง
มามามา มามา
ก็นัดมาทำวัคซีนอีก2 อาทิตย์ก็พอดีจะได้เช็คตาด้วยนะคะ
โอ้ย อืม
ใช่ ถ้าหยอดตาต่อได้ข้างนี้เขาจะหายอยู่นะ เขาจะค่อยๆดีขึ้นเห็นไหมว่ามันเริ่มเป็น
ใส่แว่นก่อน
สีดำแล้ว เกล็ดเลือดปกติ
ใส่แว่นก่อน
นะคะ เกล็ดเลือดน้องปกติ
ค่ะ
ป้อนยาต่อให้ได้แค่นั้น
ค่ะ
ยาจะเยอะอยู่นะ
ค่ะ
อือฮึ
เห็นไหมพอเขาได้ยาตรงโรคอ่ะ หลังๆมาหมอให้ยาเกี่ยวกับตับอ่อนอักเสบเขาก็ดีขึ้นแบบต่อเนื่องเลยค่ะ
อือฮึ
นี่ไงโทรศัพท์ โอเค แจ้งยาได้เลยค่ะ
อันนี้ยอด อันนี้รวม อันนี้รวมค่ะ
เริ่มลาลูกแกยัง
นั่นแหละอ๋อเหรออ๋อนี่มาอยู่ได้แม่ใหม่แล้วฮะ
ดูท้องสิ
<laughs> อยู่จนได้แม่ใหม่เลยเหรอฮะ
วัน
ถ้าตามกำหนดก็คือจะมา
เอาไหมล่ะถ้างั้น
ยาอะไรคะ
เอาแล้ว
น้ำหนักเท่าไหร่
เอาไหมล่ะ
แต่ว่าวันนี้ทำกินเยอะมาก
ดื้อไหมดื้อไหม กินเก่ง
น่ารักมากเลยแต่กินเยอะดูพุงสิ
นะ <laughs> ลายังลากันยังฮะ
มันต้องเบิกเป็นกล่อง
ลา ล่ำลากันก่อนไป
เรียบร้อยเดี๋ยวก็มาใหม่
เดี๋ยวค่อยมาใหม่นะ
ก็มาใหม่
เออ
1,400
ดูน้ำหนักก่อนสิเร็ว
ใช้ใหญ่
หรือเคยซื้อราคาเท่าไหร่คะ ที่
ครับ
350
อันนี้ไปแบ่ง
น้ำหนัก น้องบุญรอด
ถ้าเรารับ
น้องบุญรอดน้ำหนักน้อง
คุณภาพมันได้ว่าใช้เท่านี้แล้วเห็นมันหายก็ใช้ขนาดเดิมก็ได้ เพราะว่าบางบ้านเขาไม่มีงบจะจ่ายอย่างเงี้ยค่ะ
นู่นเห็นแม่อย่างนั้น นี่
ก็เลยต้องตัดแบ่งให้แต่ว่าประสิทธิภาพมันก็ได้อยู่แต่ว่ามันอาจ
ชื่ออะไร ฮะ
จะไม่ถึง3เดือนอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวดูถ้วยก่อน
ก็ให้เราดูเอา แต่ส่วนใหญ่ก็ได้อยู่นั่นแหละ
เอาอันนี้ไปให้ดุกดิกก่อน
ก็ต้องแจ้งแบบราคามาเลย เพราะว่าถ้าเอาตามน้ำหนักจริงๆมันก็คือกล่องหนึ่งเลย40
อันไหน เอาอันไหน
ถึง 56เลยแต่บางบ้านเขางบจำกัดเขาก็เลยแบ่งเป็น
เห็นแม่อย่างนั้น เห็นแม่นางยัง
ให้ มันก็พออยู่
เห็นแม่นางยัง โอ้
350 บาท
รอด
บุญรอดนะ
กี่ตัวคะ
นู่นใครเรียกนะ
หนึ่งตัวนะคะ
ใครเรียกอ่ะ
บุญรอด
ใครเรียกนางอ่ะ
บุญรอดอ้วนเลยเนาะ
ท้องป่องมากเลย
อ้วนเลย อ้วนเลย
วัคซีนทำให้ป้อนยาอนุญาตให้
นี่ครับสรุปแล้วคือ
ค่ะ
เด็กชาย
น้องอ่ะยังไม่ได้อาบน้ำนะตรงหลังอ่ะมันก็อาจจะยังเห็นเป็นแบบเหมือนสะเก็ดสเกล
ค่ะ
ที่หลงเหลืออยู่ข้างในค่ะ ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่เห็บแล้วเป็นฝุ่น
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าเราก็อย่าเพิ่งอาบเพราะว่าเพิ่งทำวัคซีนไป
ครับ
ให้เขาหายแข็งแรงเต็มที่ถ้าสกปรกก็เช็ดตัวเอาค่ะ
ตอนนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ใช้แผ่นทิชชู่อยู่ที่ร้านจะใช้ทิชชู่เปียก
ครับผม ทิชชู่เปียกครับ
ตัวนี้ค่ะ เช็ดทำความสะอาด
มาลิ มาลิ มาลิเอ้ย มาลิเห็นยัง มาลิไม่ค่อยพูดหรอก
กลับที่หลังใช่ไหม
กลับบ้านแล้วนะบอกคุณหมอ
ถ้วยหมดแล้วเหรอคะ
ถ้วย
มีแค่นั้น
อ๋อน่าจะมีแค่นั้น
ถ้วยเล็กมีตั้งหลายใบอ่ะอ้น ไม่ใช่ได้ใช้มา
ไม่
หืม
เอาอันนี้ไปก่อน
แล้วไม่เอาเป็นคู่ดีกว่ามั้ง แบบใส่อาหารแล้วก็ใส่น้ำด้วยอ่ะ
ไม่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ นี่เหรอ
เออ
ไหนใส่อาหารตรงไหน
นั่นน่ะมันเป็นคู่นั่นน่ะเธอยกมาดิ ใช่ไหมคุณหมอ
เสร็จยังไง
ยัง หาคุณหมอ
มีแต่ถ้วยเล็กหรือเปล่าคะ
มีแต่ถ้วยเล็กไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อเหรอ
อ๋อมันจะมีแต่ถ้วยเล็ก
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูที่ร้านนั่นก็มี
อืม
เดี๋ยวอันนี้ไปใส่น้ำ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดู
อืม โอ้โหยากินมื้อละกี่เม็ด ดูแล้ว น่าจะพอๆกับหมูอ้วนดุกดิกนี่
ใช่
โอ้โห
พอกัน
พอกันใช่ไหม
แต่เขากินง่ายอ้วนมาก
ดุกดิกนี่ใหม่ๆเนี่ยโอ้ยกินง่ายนะพอทีหลังรู้เริ่มรู้เลยนี่คือยานะจะเอาลิ้นดุนดันออกแล้ว ดันดูอาหารก่อนแล้วดันไปดันมาเอ๊ะคายออกทีนี้
ดูทำหน้าหืม
สุดท้ายก็คือต้องใช้วิธีบดใส่สลิง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหมอมีสลิง
มีสลิงให้อยู่ค่ะ
ครับขอสลิง ขออันใหญ่ด้วยนะสักอัน จะไปอัดไอ้หมูอ้วนหน่อย เอาอันใหญ่ด้วยนะ
ค่ะ130
ไม่จะเอาไว้ป้อนน้ำ
อาหารเขากินยังไงคะ อาหารของเขา
อาหารกินอาหารซอง
เหรอ
เช้าหนึ่งซอง
เหลวเหรอ
เอาผสม
แล้วก็เย็นหนึ่งซอง
อืม อ่า
แล้วก็บางวันก็มี
ถ้าเกิดของขวบของอะไรแบบนี้กินได้ไหมเป็นเหลว
ข้าว อะอะไรนะคะ
เป็นของที่ว่าหมาหนึ่งขวบอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อให้เป็นหมาเด็กดีกว่า
ปี หมาเด็กเดียว
ใช่ค่ะ
เพราะที่บ้านมีถุงเบลเลอร์แต่มันเป็นขวบหนึ่งปีอะไรประมาณนั้นทั้งนั้น
อืมให้เป็นของหมาเด็กดีกว่าเพราะว่าเขาต้องการสารอาหาร
อืม อืม อืม
เสร็จยัง
โอเคครับผมเสร็จสับเรียบร้อยชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับยาอะไรเสร็จก็เดินทางนะครับกลับบ้านกันแล้ว นี่ครับผม สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวถึงบ้านยังไงแบบไหนจะอัปเดตให้ดูอีกครั้งนะครับคลิปนี้ลุงเดียก็ขับรถก่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม